สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน และยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Judex ครับ วันนี้เราอยู่กันในสรุปเนื้อเรื่องของเกม Final Fantasy ภาคที่ แปด ซึ่งนำเสนอเนื้อเรื่องที่ใกล้เคียงกับโลกจริง และสังคมปัจจุบันเป็นอย่างมากครับ เกมนี้เปิดตัวเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บนเครื่อง PlayStation วัน จากนั้นได้นำกลับมาทำเป็นฉบับ Remaster อีกครั้งเมื่อไม่นานมานี้ครับ ซึ่งสภาพแวดล้อมต่างๆของเมืองเหมือนชีวิตจริง รูปแบบการเดินทางที่ใช้รถยนต์เดินทาง หรือการใช้รถไฟข้ามเมือง ไปจนถึงการใช้ชีวิตในสังคมที่มีความขัดแย้งในทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญคุณผู้ชมรับชมกันได้เลยครับ สคอล ลีออนฮาร์ดและไซเฟอร์ อามาซี่กำลังต่อสู้ฝึกซ้อมกันในสนามฝึกซ้อม ทั้งสองเป็นนักเรียนโรงเรียนนายร้อยแห่งบาลัมการ์เด้น ซึ่งเป็นโรงเรียนฝึกทหารหรือซีก็คือหน่วยทหารรับจ้างทำภารกิจต่างๆ ตามที่ได้รับการว่าจ้างมา การต่อสู้จบลงด้วยผลเสมอ ทั้งคู่ต่างทิ้งบาดแผลไว้บนใบหน้าของซึ่งกันและกัน เช้าวันรุ่งขึ้นเป็นวันสอบภาคสนามของซีด สคอตื่นขึ้นมาที่ห้องพยาบาลในบารัมการ์เด้น เขาได้เหลือบมองเด็กสาวที่ดูเหมือนว่าจะรู้จักเขา แต่แล้วเธอก็จากไป ควิกสติทีฟอาจารย์ผู้ฝึกสอนของสคอได้แจ้งแก่สคอว่าเขายังไม่สามารถเข้าสอบภาคสนามได้ ถ้ายังไม่ได้ผ่านบททดสอบที่ถ้ำไฟ หลังจากผ่านการทดสอบแล้ว สคอได้เข้าสู่การทดสอบภาคสนาม ก่อนที่จะรับภารกิจเขาได้พบกับเซลดินเพื่อนในทีมของเขา โดยภารกิจก็คือจะต้องไปยึดเมืองดอลเลตคืนมาจากทหารฝ่ายกันบาเดีย โดยสคอเซล และไซเฟอร์ มีหน้าที่ยึดจัตุรัสกลางของเมืองดอลเลตกลับคืนมา ระหว่างปฏิบัติภารกิจไซเฟอร์ไม่สนใจคำสั่งที่ได้รับ และตัดสินใจจะลุยเดี่ยว จากนั้นพวกเขาก็ได้พบกับเซลฟี่ทิลมิชเธอตามมาเพื่อบอกหัวหน้าทีมว่าได้รับคำสั่งให้ถอนกำลังออกจากที่นี่ จากนั้นพวกเขาได้พบเหตุผลที่ทหารกันบาเดียบุกเข้ามา นั่นคือการเปิดใช้งานหอดูดาวที่ถูกทิ้งร้างอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นพวกเขาได้รับคำสั่งให้ถอนกำลัง แต่ขณะนั้นก็ได้ถูกไล่ล่าจากหุ่นยนต์ปู เอ็กซ์ ที เอ็ม ศูนย์ เก้า สอง จนมาถึงชายหาดอย่างทุลักทุเล และได้รับความช่วยเหลือจากควิกสติสกลับมาที่บาลัมการ์เด้น สคอร์ เซล และเซลฟี่ ผ่านการทดสอบ แต่ไซเฟอร์ไม่ผ่านเนื่องจากฝ่าฝืนคำสั่งโดยตรง ในงานเลี้ยงฉลองในคืนนั้น มีหญิงสาวคนหนึ่งได้เดินมาดึงสคอร์ให้ไปเต้นรำเป็นคู่ของเธอแม้สคอจะมีท่าทีที่ไม่เห็นด้วย แต่ก็ทำให้การเต้นรำผ่านไปได้ด้วยดี จากนั้นเธอก็ยิ้มและจากไป จากนั้นคริสติสได้ชวนให้สคอไปยัง Secret Area กับเธอ ซึ่งอยู่ลึกลงไปใน Training Center และบอกว่าเธอถูกปลดจากการเป็นอาจารย์แล้ว ขณะที่เดินทางกลับ พวกเขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงที่พบกับสคอในห้องพยาบาล จากนั้นได้มีคนในเครื่องแบบเข้ามารับตัวเธอไปโดยที่เธอยังไม่ได้มีโอกาสอธิบายเรื่องของตัวเอง วันรุ่งขึ้น สคอ เซล และเซลฟี่ ถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจเป็นครั้งแรก ในการช่วยเหลือฝ่ายต่อต้าน Forest Out เพื่อกอบกู้เอกราชของเมืองทิมเบอร์ ที่ถูกเมืองกันบาเดียยึดครองมานานกว่าทศวรรษ เมื่อเดินทางมายังจุดนัดหมาย พวกเขาจึงได้พบกับลีนัว ฮาร์ทิลี่ หญิงสาวที่เคยเต้นรำกับสคอ และเป็นสมาชิกของกลุ่ม Forest Out ที่มาว่าจ้างบารัมการ์เด้นให้ช่วยทำภารกิจให้ โดยภารกิจก็คือการสลับรางรถไฟเพื่อจับกุมตัวประธานาธิบดีของเมืองกันบาเดียเอาไว้เป็นตัวประกัน เพื่อบังคับให้ถอนกำลังทหารกันบาเดียออกจากเมืองทิมเบอร์ แต่เมื่อทำสำเร็จก็พบว่าประธานาธิบดีนั้นเป็นตัวปลอม หลังจากกำจัดประธานาธิบดีตัวปลอมได้แล้ว พวกเขาได้พบว่าประธานาธิบดีตัวจริงอยู่ที่สถานีโทรทัศน์เมืองทิมเบอร์ ซึ่งเมืองกันบาเดียนั้นต้องการหอวิทยุจากเมืองดอเลตในการถ่ายทอดออกอากาศ โดยประธานาธิบดีได้ประกาศให้แม่มดอีเดียเป็นทูตคนใหม่ของเมืองกันบาเดีย แต่ขณะที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่นั้น ไซเฟอร์ได้บุกเข้ามาจับกุมตัวประธานาธิบดีเป็นประกัน ส่วนคริสติสได้ถูกมอบหมายให้มาจับกุมตัวไซเฟอร์ ก่อนที่เธอจะขอความช่วยเหลือจากพวกสคอผ่านการถ่ายทอดสด กลุ่มของสคอได้รีบไปที่สถานีโทรทัศน์และได้พบกับแม่มดอีเดีย จากนั้นไซเฟอร์ได้ปล่อยตัวประธานาธิบดีไปและหลบหนีไปพร้อมกับอีเดีย หลังจากเหตุการณ์นั้นทำให้ชื่อเสียงของบาลัมการ์เด้นถูกมองในแง่ลบ และพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะกลับไปยังบาลัมการ์เด้นได้ในตอนนี้ เนื่องจากรถไฟหยุดให้บริการ กลุ่มของสคอจึงตัดสินใจเดินทางไปยังการบาเดียการ์เด้นซึ่งอยู่ในประเทศการบาเดีย และลีนอร์ก็ออกเดินทางไปกับพวกเขาด้วยเหตุผลว่ากลุ่ม Forest Out นั้นถูกทำลายลง และสมาชิกได้แยกย้ายกันไปคนละทาง เมื่อไปถึงการบาเดียการ์เด้น ทุกคนได้ทราบว่าบารัมการ์เด้นไม่ต้องรับผิดชอบจากการกระทำในครั้งนี้ แต่ไซเฟอร์เพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะต้องได้รับโทษประหาร ทุกคนต่างแสดงท่าทางเสียใจออกมา เพราะถึงแม้ว่าไซเฟอร์จะมีนิสัยที่ไม่ค่อยจะสู้ดี แต่ทว่าพวกเขาก็โตมาจากโรงเรียนเดียวกัน ภายในการบาเดียการ์เด้น สคอได้พบกับไลจินและฟูจิน ซึ่งเป็นลูกน้องของไซเฟอร์ ทั้งสองได้นำภารกิจจากบาลัมการ์เด้นมามอบให้กับการบาเดียการ์เด้น จากนั้นพวกเขาก็ได้พบกับมาติน ผู้ที่เป็นผู้อำนวยการการบาเดียการ์เด้น เขาได้แจ้งให้พวกสคอทราบว่าตอนนี้อีเดียได้รับแต่งตั้งให้เป็นทูตของเมืองการบาเดียแล้ว แต่นั่นเป็นเพียงตำแหน่งที่ใช้บังหน้า การบาเดียและอีเดียมีจุดประสงค์ที่จะยึดครองโลกใบนี้ ดังนั้นการบาเดียการ์เด้นจึงยอมรับข้อเสนอกับบาลัมการ์เด้นเพื่อหยุดยั้งเรื่องนี้ มาทีนได้แต่งตั้งให้สคอร์เป็นหัวหน้าทีม และแนะนำให้รู้จักเอลวินคิวสเนียสนักแม่นปืนให้ทุกคนรู้จัก